ก๋วยเตี๋ยว รักไอติมนะ เป็นร้านที่ขายทั้งก๋วยเตี๋ยว หลากหลายประเภทเลย แล้วก็มีไอศครีมนะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีกาแฟ มีชา มีน้ำ หลากหลายรสชาติให้เลือกให้สั่งได้เลยนะ ก็เป็นร้าน ตกแต่งง่ายๆนะ แล้วบริเวณหน้าบ้านของตัวเองนะ อยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์หาไม่ยากนะ หาไม่ยาก เป็น ซอยแหล่งท่องเที่ยวของกินของอำเภอลับแล นะ เลี้ยว ซ้ายออกมาปุ๊บก็จะเจอร้าน รักไอติมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนี้นะ หยุดทุกวันพฤหัสบดีนะ ก็มาทานกันได้ ราคาไม่แพงนะ อย่างเช่นเย็นตาโฟนี่ก็ สามสิบ บาท ไอศครีมก็ ยี่สิบ บาท อร่อย อิ่ม